ไม่มากนะครับ เพราะว่า นี่ก็อยู่ในเวลาช่วงสุดท้ายแล้ว <coughs> ผมก็ตั้งใจฟังท่านนะ ว่า2 วันในการอภิปรายซึ่งท่านมากำหนดว่าเป็น20 ชั่วโมง30 ชั่วโมง ผมก็คิดว่าท่านคงมีอะไรใหม่ๆมาพูดมาอภิปราย มาเสนอแนะ ให้เราได้รับทราบ เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงใช้ในการปฏิบัติ ราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แต่ผมนั่งฟังอยู่2 วัน ก็เห็นการอภิปรายท่าน เอาข่าวหนังสือพิมพ์เอาคำสัมภาษณ์ มาโยงมารวมแล้วก็มาผูกกันเป็นเรื่องเป็นราว มากมาย เรียกว่าจะตอบก็ยังไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่มันตอบไปแล้วในหน้าหนังสือพิมพ์มาทั้งปีแล้ว เพราะนั้นถ้าจะตอบท่านใหม่ก็ต้องหยิบหน้าหนังสือพิมพ์มาร้อยเรียงกันใหม่แล้วก็ตอบท่านใหม่ผมว่า เวลาที่เหลืออีกไม่ถึง 10-20 นาทีมันคงตอบไม่ได้ อยากเรียนท่านนี้ครับว่า ผมอยากให้การอภิปรายเนี่ยเป็นเรื่องที่หยิบเอาประเด็นต่างๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าจะไม่ไว้วางใจต้องมีประเด็นใหม่ๆที่คิดว่ามันเป็นเรื่องการทำลายประเทศหรือมันไม่มีความเหมาะสมที่จะบริหารประเทศ แต่ผมจะหยิบเฉพาะบางเรื่องมาคุยกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าท่านพูดถึงกลาโหมพูดถึงทหารเนี่ยมันมีเรื่องราวเยอะแยะแต่ว่าเป็นเรื่องที่มันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์มาเก่ามาแล้วทั้งนั้นท่านก็กลับไปที่ ในห้องสมุดแล้วก็หยิบหนังสือพิมพ์เหล่านั้นมาดูท่านก็คงจะรู้ว่ามีคำตอบอะไรบ้างอยู่แล้ว เห็นท่านพูดถึงการปฏิรูปกองทัพ การเกณฑ์ทหาร เรื่องเรือดำน้ำ เรื่อง IO ผมก็ 3-4 เรื่องนี้คงเป็นเรื่องใหญ่ที่ควรจะพูดนอกนั้นก็เป็นเรื่องที่ มันผ่านมาหลายๆครั้งแล้ว เรื่องการปฏิรูปกองทัพผมกราบอย่างนี้ครับ เรารู้อยู่แล้วว่าบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป กองทัพต้องเป็นกองทัพที่เหมาะกับ การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองนะครับเพราะนั้น เรา ได้มีการคุยกัน ในผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ทางท่านปลัดกระทรวงกลาโหมทางผมกับท่านรัฐมนตรีช่วยเราได้คุยกันและเราก็ได้ตกลงกันชัดเจนว่ากองทัพต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ กระทรวงกลาโหม กับเหล่าทัพได้คุยกัน แล้วก็ตอนผมเข้ามาพอดีเนี่ยหลังจากคุยกันแล้วมีข้อสรุปเนี่ย เราออก white paper ขึ้นมาชุดหนึ่งฉบับหนึ่ง จะกำหนดทิศทางของกองทัพจากปี 69 ไปถึงปี ทำไมต้องทำอันนี้ครับ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์มาหลายเรื่องก็จริง ที่ผ่านมากองทัพก็อาจจะเป็นส่วนใดพัฒนาก็พัฒนาไป อาจจะไม่ได้เห็น การรวมของแต่ละเหล่าทัพให้มันมีลักษณะที่เป็นทิศทางเดียวกัน กองทัพบกก็พัฒนาตามกองทัพบกกองทัพเรือก็ว่าไปกองทัพอากาศก็ว่าไปกองทัพไทยก็ว่าไป แล้วเราก็พบว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างเงี้ย มันทำมายาวนานแล้วแล้วมันก็ บางทีต่างฝ่ายต่างก็กำหนดนะครับกำลังพล กำหนดอาวุธยุทโธปกรณ์กำหนดทิศทางการเดินมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้ สิ่งเหล่านี้เราได้คุยกับผู้บัญชาการกองทัพต่างๆต้องยอมรับนะครับทหารสมัยนี้เป็นทหารที่เป็นทหารยุคใหม่ เป็นทหารที่คิดอะไรไปไกลเพราะทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้โลกจากภายนอกมามากพอสมควรเพราะนั้นเขารู้ว่าโลกข้างหน้าเป็นยังไงต้องเปลี่ยนแปลงยังไง ก็ เราก็สามารถพูดคุยและสรุปได้เรากำหนดไปทุกอย่าง ตั้งแต่ ยุทธศาสตร์การที่จะเดินไปในทิศทางเดียวกันเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ อาวุธยุทโธปกรณ์ ควรจะวางน้ำหนักอยู่ที่ตรงไหนแต่ละเหล่าทัพ ส่วนไหนที่สำคัญวางไปก่อนจัดลำดับความต้องการของอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ รู้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันไปใหม่แล้ว สงครามปัจจุบันไม่ใช่ถือดาบไปรบกันในทุ่ง สงครามปัจจุบันกดปิ๊บเดียวก็ตายหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกทำลายหมดแล้วเพราะนั้นตรงนี้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการปรับนะครับปรับยุทธศาสตร์ ปรับทิศทางกองทัพ ปรับกำลังพล เปลี่ยนแปลงการทหาร การยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างที่ว่าแต่ว่าท่านต้องอย่าลืมนะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำมายาวนาน แล้วอยู่ๆถ้าจะยกเลิกทีเดียวอย่างที่ท่านว่าเนี่ย มันคิดง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่า มันต้องมาคิดว่ากองทัพมีไว้ทำอะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุด ถ้าหากมีภัยสงครามเกิดขึ้นมา กองทัพต้องปกป้องประเทศชาติได้ ผมได้คุยกับเหล่าทัพครับแล้วก็บอกว่าให้ท่าน คิดถึงจุดต่ำสุดที่เรามีกำลังพอที่จะรักษาประเทศถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ที่เหลือค่อยๆมาจัด มากำกับมาเปลี่ยนแปลงมาปรับปรุงกัน อันนี้อยู่บนความเป็นจริงครับไม่ใช่อยู่กับความฝันหรือความจินตนาการ เพราะว่าท่านต้องรู้ว่าการเติบโตของกองทัพมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าอยู่หัวนะครับนำกองทัพ พัฒนากองทัพดูแลกองทัพมาจนถึงปัจจุบันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเราเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัวเป็น จอมทัพไทยนะครับดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมาคิด ว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรได้บ้างโดยที่ ทุกอย่างมันไม่จบในวันเดียวหรอกนะครับ ท่าน จะมาเป็นรัฐบาลท่านบอกว่าจะปรับปรุงกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหาร มันไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะครับ เพราะอยู่ๆท่านยกเลิกไปแล้วเกิดมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศเนี่ยท่านจะจัดการยังไง กรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียว เหมือนกัน การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในกองทัพก็ต้องใช้เวลา ผมไปคุยกับผู้นำเหล่าทัพผมบอกว่าผมไม่ได้คาดหวัง ว่าผมเข้ามาแล้วทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่มีหลายคนเรียกร้อง แต่อย่างน้อยสำนึกที่เห็นว่ามันมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น แล้วถ้าคิดแล้วก็ต้องรู้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นเมื่อไหร่ เมื่อมีจุดเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็ต้องมีไทม์ไลน์ที่จะจบ อันนี้แค่นี้ก็เกิดได้แล้วครับนี่คือการปฏิรูปที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่มีหรอกครับอย่างที่ท่านพูดเข้ามาแล้วจะยกเลิกเกณฑ์ทหารเลย 100% เข้ามาแล้วจะพัฒนากองทัพให้มีนายพลลดไปตำแหน่งมันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ ท่านรู้ไหมฮะทำไมกองทัพจึงมีกำลังพลที่มาก แล้วก็ที่มันเพิ่มเติมตำแหน่งต่างๆมากมาย มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่มีสงครามความขัดแย้ง ภายในประเทศ กองทัพต้องเร่งผลิต กำลังคน นักเรียนนายร้อยเนี่ย แค่ปี 3เขาก็ต้องออกไปรบแล้วครับ แล้วก็สูญเสียมากมายเขาก็ต้องผลิตเร่งผลิตเพราะนั่นปัญหาขณะนั้นทางกองทัพมองว่านั่นคือ ความมั่นคงของประเทศ การที่มีภัย การคุกคามหรือความแตกต่างที่ต่อสู้กันเขาก็ต้องผลิตคนไปสู้ อันนี้แหละครับที่มันมีการเร่งการผลิตและมันทำให้เยอะมากขึ้น พอมาถึงวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงและคิดว่ามันควรต้องหยุดแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย กำลังพลที่ผลิตที่ล้นเนี่ยมันก็ล้นเกินมา แล้วท่านหวังว่าจะให้อยู่ๆก็ไล่คนเหล่านั้นออกหรือครับ มันทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการ ผมทำ Early Retire บ้าง ก็ได้ออกไป บางอัตรา เขาไม่ได้ทำอย่างที่ท่านบอกแล้วครับ กำหนดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้ไปว่างอะไรต่างๆมันว่างเพราะว่าตำแหน่งมันเลยจากตำแหน่งที่มันควรจะเป็น แต่จะทำไงครับคนที่ไปอยู่ในกองทัพแล้ว ประชาชนที่เข้ามาเป็นทหาร มีอาชีพการงานเติบโตทำงานไปรบ ไปสู้ ไปเสียชีวิตไปพิการท่านไปดูสิครับทหารผ่านศึกเนี่ยในปัจจุบันตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมี 5-6 แสนคนตายไปแล้วเท่าไหร่ที่เหลืออยู่ 5-6 แสนคนมีตายมีบาดเจ็บมีอะไรต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีแผนในการจัดการ ผมได้พูดคุยกับทางปลัดกลาโหมพูดคุยกับทางผู้นำเหล่าทัพว่า จะลดนายพลลงมาได้ไง แล้วจะตัดตอนที่จะเพิ่มได้ยังไงเพื่อให้มันอยู่ในจุดที่พอดีซึ่งมันต้องใช้เวลานะครับ การ Early Retire ผมเข้ามาเนี่ยผมก็มาเริ่มเลยอันนี้เวลาท่านคิดต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกให้ความเป็นธรรมกับพรรคร่วมรัฐบาลที่มาเป็นรัฐบาลด้วย เพราะว่าใช่อยู่ๆเราเป็นรัฐบาลแล้วก็เกิดขึ้นเฉยๆเราต้องมาแก้ปัญหามากมายก็ผมจะรีบเร็วๆแล้วกันเวลามันเหลือน้อย ก็พูดกันง่ายๆก็คือผมลดกำลังพลด้วยการ Early Retire ในช่วงที่ผมมาเนี่ยมีเมษายนเนี่ย ผมลดไป589อัตรา ซึ่งเป็นอัตราทดแทน นะครับแล้วอัตราเหล่านี้พอถึงเมษายนนี้ก็จะปิดแล้วก็ถือว่าหมดแล้วนะครับเพราะนั้นก็จะบอกว่าเรื่องนี้เราก็จะทำเวลามีน้อยนะครับเกณฑ์ทหารนี่ผมก็ ดำเนินการนะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเราก็มีการ ชักชวน5นาทีครับขอบคุณครับ นะครับการปฏิรูปกองทัพก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องเรือดำน้ำเวลามีน้อยเรือดำน้ำเนี่ยท่านต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ตกค้างมาจากคนอื่นๆมากนะ รัฐบาลนี้เข้ามาแบกรับปัญหา เราไม่เคยปฏิเสธเราจะแก้ปัญหานะครับผมได้ทำหนังสือไปถึง รัฐมนตรีกลาโหม เยอรมัน บอกว่า เรือดำน้ำที่มีปัญหาเครื่องยนต์เนี่ยทำไม่ได้เนี่ยผมขอซื้อได้ไหม แล้วผมหาคนมาติดตั้งแทน ยังไม่ได้รับคำตอบจากเยอรมันแต่ผมคุยกับทูตคุยกับตัวแทนเขาไปแล้วเขาจะไปคุยกันต่อ ผมได้ทำหนังสือถึงปากีสถานบอกว่าเขาบอกว่าเรือที่ติดเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำอันนี้ยังไม่เคยลงเรือว่าลงน้ำมาก่อน ปากีสถานเขาเอาเรือลงดำน้ำพอดีผมก็เลยบอกเขาว่าช่วยประเมินมาด้วยว่าที่ว่าเรือดำน้ำเนี่ยใช้เครื่องยนต์จีนแบบเดียวกับที่เรากำลังจะต้องทำต้องซื้อเลยก็ยังทำได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวรอคำตอบเพราะว่ามันไม่ง่ายก็ต้องตัดสินใจ ไม่มีใครกล้าตัดสินใจมาตลอดแต่ผมจะตัดสินใจนะครับอีกไม่นานนี้จะตัดสินใจโดยมีเหตุมีผลรองรับแล้วก็จะพูดกับท่านทั้งหมด เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง IO นะครับ ผมยืนยันกับท่านนะครับว่า รัฐบาลนี้ หรือพวกเราทั้งหมดที่ทำงานบริหารประเทศอยู่เนี่ยเราไม่มีนโยบายแบบที่ท่านได้กล่าวมานะครับ และเราก็ผมก็เพิ่งรับทราบจากท่านก็ยอมรับว่าผมอาจจะ ไม่กว้างขวางเท่าท่านผมยอมรับและผมจะไปดำเนินการสืบสวนสอบสวน ในเรื่องนี้ให้ชัดขึ้นนะครับ ก็ มีเวลาใช่ไหมครับก็ ก็ ผมคิดว่า สิ่งที่ท่านพูดเล่ามา ผมจะน้อมรับ แล้วก็ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนในข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วก็จะ หาหนทางในการแก้ไขถ้ามันเป็นจริงแต่มันพูดยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมนั่งฟังท่านมา มันก็สับสนในข้อมูลเยอะเหมือนกัน หลายเรื่องเป็นเรื่องเก่า หลายเรื่องเป็นเรื่องไม่จริง อย่างที่เมื่อวานผมได้ชี้แจงไปแล้วเพราะนั้น ผมรับฟังแล้วผมคงต้องไปหาข้อมูลตรวจสอบอีกทีหนึ่งจะให้ผมเชื่อไปเลยเนี่ยมันก็ยากเพราะผมประสบด้วยตัวเองว่ามันมีปัญหานะครับก็จะขออนุญาตนำไป ศึกษาปรับปรุงตรวจสอบแล้วได้สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดแล้วว่าช่วยไปตรวจสอบเรื่องนี้ทีว่าเป็นอย่างไรให้มารายงานผมนะครับก็ผมคิดว่า ทั้งหมดเนี้ย ก็อยากจะให้ พวกท่านทั้งหลาย มีใจที่กว้างขวางเพราะว่า ทั้งหมดที่ฟังมาล้วนแต่ท่านเอาเรื่องในอดีตล้วนแต่ท่านเอาเรื่องของคนอื่น หลายเรื่องนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ยังไม่ได้เป็นนายกเพิ่งมาเป็นไม่กี่เดือนนี้เพราะฉะนั้นเวลาท่านอภิปรายไปจนถึงต้นเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับก็บอกให้ท่านอย่างนี้ครับว่า 3-4 เรื่องมีจริงๆผมเปิดให้ท่านไปเจอผมหลายครั้งนะครับท่านวิโรจน์ก็ไป ผมก็ถามท่านวิโรจน์อีกมีอะไรอีกหรือไม่นะครับผมเปิดให้ฟังตั้ง 2-3 ชั่วโมง ท่านเอาท่านธนาธรท่าน คุณช่อท่านอาจารย์พวงทองไปผมก็เปิดให้ไปเวลาหมดท่านก็ขอคุยต่อ จนกระทั่งผมต่อให้ท่านเกือบ3 ชั่วโมงก็ยังคุยแล้วไม่จบเพราะท่านไม่ได้บริหารเวลาเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่าท่านจะขอต่อผมก็ตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนก็มีเรื่องที่ต้องทำนะครับเพราะนั้นจะบอกว่า กองทัพ เป็นที่ที่เข้าไม่ได้ไม่จริงนะครับคุณธนาธรเข้ามาแล้วท่านวิโรจน์เข้ามาแล้ว คุณเบญจาเข้ามาแล้วหลายๆคนเข้ามาแล้วแล้วเจอกันที่กองทัพกระทรวงกลาโหมเปิดต้อนรับทั้งตลอดในการพูดคุยกันนะครับก็เวลามันน้อยผมรวบรวมทั้งหมดเนี่ยที่ท่านทำมา อันไหนที่มันเป็นปัญหาผมจะรับมาพิจารณาหาทางแก้ไข อันไหนที่มันไม่ใช่ เรื่องที่มีสาระสำคัญจริงๆอันไหนที่เป็นวาทกรรมอันไหนที่เป็นการแสดงผมก็คิดว่า ก็จะปล่อยผ่านไปถือว่าไม่ให้มันเป็นเรื่องที่มากระทบปัญหาร่วมกันนะครับก็อยากขอบคุณทุกอย่างที่ท่านได้นำเสนอมาแล้วก็อะไรที่แก้ได้จะแก้ติดตามผมได้หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีปัญหาครับผมใช้เวลาเท่านี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านอื่นขอบคุณครับ
ครับต่อไป
ท่านประธานครับ ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีจะขอ ชี้แจงครับ